ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเมย์ค่ะนางสาวเมธินีพันธุรัตน์ค่ะ
ก็ยืนด้วยกันกับพ่อเลยก็ได้บอกว่าที่นี่ คือเรือนไม้ไทย
ตอนนี้อยู่ที่บ้านไม้ชายคลองโฮมสเตย์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ หนูก็จบปริญญาตรีสาขาพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ต่อปริญญาโทอยู่ในสาขา เอ็ม บี เอ ค่ะ
ที่ไหนครับ
เอ่อ ของลาดกระบังพระจอมเกล้าวิทยาเขตชุมพรค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาช่วยพ่อกับแม่ทำในส่วนของโฮมสเตย์ด้วยค่ะ แล้วตัวส่วนหนูของ เอ่อ ของหนูเองเนี่ยค่ะ ก็มาทำเป็นธุรกิจร้านกาแฟค่ะ แล้วก็ในอนาคตก็จะทำเป็นธุรกิจร้านอาหารด้วยค่ะ ค่ะ หน้านี้หนูไปทำงานที่อื่นมาค่ะ แล้วก็มีทำงานของโครงการรัฐด้วยค่ะ แล้วก็ซึ่งตอนนี้ก็นอกจากงานที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็ยังทำงานของโครงการรัฐในชื่อโครงการของ ยู ทู ที ค่ะ ยู ทู ที ก็ย่อจาก เอ่อ มหาลัยสู่ตำบลค่ะหนูทำในส่วนของตำบลหาดทรายลีค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็มาช่วยงานที่บ้าน แล้วก็มีธุรกิจของตัวเองด้วยค่ะ เดิมก็ชอบดื่มด้วยค่ะ แล้วก็พอทีนี้ก็คุณพ่อเป็นคนชอบดื่มกาแฟสดกาแฟดำอย่างเงี้ยค่ะ ที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันดี หนูก็เลยเปิดร้านเลย
แล้วเปิดถึงกี่โมง
ก็อยู่ประมาณสามทุ่มค่ะ ค่ะ
ราคากาแฟเริ่มต้น
ราคา ราคากาแฟก็ถ้าเป็นกาแฟร้อนเนี่ยค่ะ แก้วละ สามสิบห้า บาทค่ะ ถ้าเป็นกาแฟเย็น สี่สิบห้า แล้วก็ถ้าเป็นเมนูปั่นก็ ห้าสิบห้า บาทค่ะ
เข้าไปดูในร้านดีไหมไปดูในร้านเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูในร้านกันค่ะ
ไป ไปดูในร้านกัน
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ภายในร้านบ้านไม้ชายคลองคาเฟ่ค่ะ ส่วนที่ใช้ของบ้านไม้ชายคลองคาเฟ่นะคะ กาแฟของเราเนี่ยค่ะ ก็จะใช้เป็นกาแฟโรบัสต้าจากชุมพรค่ะ แล้วก็เป็นกาแฟอาราบิก้าจากเชียงรายค่ะ ซึ่งมาผสมกันเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ ซึ่งจะได้รสชาติที่หอมกลมกล่อมค่ะ แล้วก็มีความเฉพาะตัวของคาเฟ่ที่นี่ค่ะ ถ้ายังไงก็อยากให้เชิญชวนมาลองชิมดูนะคะ ค่ะ แล้วก็นอกจากที่คาเฟ่นี้แล้วนะคะ ก็ยังติดวิวกับริมคลองค่ะ และยังสามารถมาพายเรือเล่นได้ค่ะ กาแฟที่นี่นะคะจะราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็วิวบรรยากาศก็หลักวิวหลักล้านเลยค่ะ แล้วก็จะมีคุณพ่อสมโชคนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นเจ้าของโฮมสเตย์ที่นี่ค่ะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เมย์ได้มาเปิดธุรกิจด้วยค่ะ
กันให้พ่อเล่าเรื่องราวของพ่อหน่อยแล้ว
ครับก็ที่นี่นะครับเป็นที่พักโฮมสเตย์แบบบ้านๆนะครับ มีธรรมชาติรายล้อมด้วยป่าชายเลนแม่น้ำนะครับที่นี่เรามีการจัดการเรื่องของลำน้ำให้เกิดความสะอาดนะครับเรื่องของงานอนุรักษ์มาเป็นธีม เรื่องของทรัพยากรการจัดการทรัพยากรสู่เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งให้ซึ่งให้สอดคล้องกับในมุมมอง เรื่องของการท่องเที่ยวยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาที่นี่คุณมาเที่ยวเพื่อสังคมคุณมาได้เลยนะครับเรามีกิจกรรมหลากหลายนะฮะพายคายักล่องเรือปลูกป่าชายเลนนะครับไปเที่ยวชมพระอาทิตย์ตกนะฮะแต่ที่ดีที่สุดตรงนี้เลยครับ ร้านกาแฟตรงนี้นะฮะมุมชั้นสองครับพี่ พระอาทิตย์ตกสวยที่สุดตอนเย็นๆนะครับอันนี้ วิวหลักล้านครับ แต่อาหารหลักร้อยนะครับที่พัก หลักร้อยแค่นั้นเองนะครับ เชิญท่านมาเลยครับยินดีต้อนรับ
รับได้กี่คนครับรับได้กี่คนที่นี่
ถ้าโฮมสเตย์รับได้สามสิบคนนะครับสามสิบคน
มีอะไรบ้างครับโฮมสเตย์คนละเท่าไหร่หัวละ
หัวละ หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาทมีอะไรเขาบ้าง
นะครับ หัวละ หนึ่งพัน บาทมีอาหารให้สามมื้อธีมก็เป็นอาหารทะเลทั้งหมดนะครับมีอาหารสามมื้อที่พักหนึ่งคืนนะครับมีกิจกรรมดำน้ำตกหมึกตกปลา
ที่พัก
พายเรือล่องคลองนะครับแล้วก็ชมหิ่งห้อยนะครับที่เป็น signature เลยก็คือเราจะพาท่านไปชมหิ่งห้อยนับล้านตัวที่คลองบางสนนะครับซึ่งเป็นคลองที่สะอาดมากนะครับซึ่งหิ่งห้อยเป็นตัวชี้วัดได้นั้นมาที่นี่ท่านจะได้เห็นทั้งเสือทั้งและก็หิ่งห้อยเสือก็คือปลาเสือพ่นน้ำที่นี่เยอะมากนะครับพี่น้อยเยอะจริงๆนะครับถ้าท่านจะมาชมที่นี่ได้เลย
ในส่วนของบ้านไม้โฮมสเตย์นี่เปิดมานานยัง
นะครับ ผมเปิดมาตั้งแต่ปีห้าสองนะครับปีห้าสองอ่าตอนนี้ก็
เก้าปี
อ่าประมาณสิบ สิบสองปี
สิบสองปี
นะครับประมาณสิบสองปีนะครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆวิตามวิถีบ้านๆนะครับใช้ต้นทุนทางธรรมชาติอ่าซึ่งทำให้อ่าอยู่กับธรรมชาติได้ด้วยของเรื่องท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือที่ไปจัดการได้ด้วยนะครับ
ท้ายฝากกับเบอร์โทรเลย
นะฮะก็เข้าไปไปชมได้นะครับในเฟซ เพจ Facebook นะฮะบ้านไม้ชายคลองโฮมสเตย์นะครับหรือติดต่อผ่านทางเบอร์โทรได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ